คือหลักๆอะนะคะ คนเขียนเนี่ย เวลาเขาคิดนะคะ ก็คือว่ามันจะเริ่มมาจากแกนของประโยคก่อน ทุกคนดูนะคะ พี่นุ้ยก็จะมีคำว่า information เนี่ย เป็น subject หลักถูกปะเห็นปะแล้วมี offer เป็น verb หลัก และสิ่งเนี้ยก็คือเป็น object อืม เนี่ย นะคะ พอเห็นปุ๊บ จริงๆ object คือคำว่า perspective คำเดียว แล้วก็เอาคำว่า new เข้ามาขยาย เห็นไหมคะ จริงๆ คือมันเกิดมาจากการที่แบบเราวางหลักไว้แล้ว แล้วเราก็ค่อยอัดส่วนขยายเข้าไปทีละจุด เห็นไหมคะ พี่นุ้ยก็จะอัดส่วนขยายเข้าไปที่ in this book เนี่ยเป็นส่วนขยายจุดแรกก่อน เสร็จแล้วก็ใส่ which เข้ามา อย่างเงี้ยค่ะนะคะ คือการอัดส่วนขยายเข้ามาทีละจุด ทุกคนเห็นไหมคะว่า which ตัวเนี้ยค่ะนะคะ มันสามารถที่จะทำไมคะ ขยาย book ก็ได้ หรือจะไปขยาย information ก็ได้ ซึ่งในเคสเนี้ยมันสามารถตีความได้ทั้งสองตัวนะ เออ สามารถตีความว่าขยาย information ก็ได้ หรือขยาย book ก็ได้ โดยที่ทำไมคะ ไม่ได้มีความแตกต่างในเชิงเนื้อหาอย่างชัดเจน แต่ถ้าดูด้านบนเห็นไหมคะ อันเนี้ยถ้าเป็นประโยคที่มีไฮไลท์สีเหลืองเนี่ย เราต้องตีความเลยว่าไอ้ tall and green เนี่ย which is tall and green เนี่ย ต้องขยาย the tree เท่านั้น เออ เพราะอะไร เพราะว่า book มันสูงไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าในเคสเนี้ยค่ะนะคะ ในเคสด้านล่างเนี้ยค่ะ เราจะตีความว่ามันขยาย information หรือขยาย book ก็ได้ โดยที่เพราะว่าทั้งสองอย่างเนี้ยมันสามารถให้ specific details ได้ทั้งนั้น ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะตีความว่ามันขยายตัวไหน ก็ไม่ได้มีความสำคัญขนาดนั้นที่จะทำให้เนื้อหามันเปลี่ยนไป นั่นหมายความว่าเมื่อเวลาที่พี่หนุ่ยลดรูปอะค่ะทุกคนคะ ก็คือได้เป็นคำว่า providing ถูกไหมอ่านะคะ ได้เป็นคำว่า providing นะคะ providing ตัวเนี้ย เนื่องจากว่าอ่ะเมื่อกี้ which provides มันคือการทำเองถูกปะ มันก็ต้องลดรูปเป็น providing นะคะทุกคน อ่า นะ โครงสร้างอะค่ะ เมื่อโครงสร้างมันเป็น which provides นะคะ คืออภิย้ำอีกทีหนึ่งว่าทำไมพี่ถึงต้องพูดตรงนี้ เพราะว่าทุกคนจะชอบเห็นว่า information หรือ book เนี่ยมันเป็นสิ่งของใช่ปะสิ่งของเนี่ยทุกคนจะชอบคิดว่าสิ่งของถูกกระทำ จริงๆไม่ใช่ มันคือหนังสืออะค่ะ เออ หรือมันคือข้อมูลที่ให้รายละเอียดเฉพาะเจาะจง ดังนั้นเนี่ยตัวนี้มันเป็นตัวกระทำกริยาเอง เห็นปะเออ พอมันเป็นตัวกระทำกริยาเอง มันเป็นตัว provide เองนะคะ ก็เราก็จะต้องลดรูปเป็น providing นะคะ ซึ่งพอเป็น providing ปุ๊บเนี่ย พี่นุ้ยจะใช้ตัวอย่างนี้บ่อยมาก สังเกตว่าพี่คะ เออ หลายๆคนจะแบบเหมือนกับเริ่มจำตัวอย่างได้แล้ว พี่นุ้ยจะพยายามให้ตัวอย่างที่แบบมัน มันซ้ำๆ คล้ายๆอะค่ะ คล้ายๆกันซ้ำๆเพื่ออะไรคะ ให้ แบบเห็นเลยว่าแบบเออจำไว้นะว่าแบบว่าเออสิ่งของเนี่ยนะคะไม่จำเป็นนะที่จะต้องถูกกระทำเสมอไป ไม่จำเป็น เราสามารถพูดว่า the information provides specific details อย่างนี้ก็ได้เออหรือว่า this book provides specific details อย่างเงี้ยพูดได้นะคะทุกคนอ่ะก็จะลดลงเป็น providing นะคะทำให้พี่นุ้ยก็เลยจะบอกว่า providing เนี่ยมันขยาย book ก็ได้ หรือขยาย information ก็ได้นะคะ ทีนี้ค่ะทุกคนคะอ่ะพอเติมมาอย่างนี้ปุ๊บนะคะ providing ตัวเนี้ยขยายอะไรก็ได้ ทีนี้ค่ะ พี่นุ้ยยังสามารถทำอย่างนี้ได้อีกค่ะ คือถ้าพี่นุ้ยอยากที่จะขยาย provide แบบพี่นุ้ยไม่อยากเอากำกวมละ พี่นุ้ยคิดเลยว่าเฮ้ยฉันจะขยายเฉพาะ information เท่านั้น พี่นุ้ยอยากจะขยายเฉพาะ information เท่านั้น พี่นุ้ยทำยังไงได้คะทุกคน พี่นุ้ยสามารถที่จะยกตัวนี้นะคะทุกคนดูนะคะ นี่คือการวางจุดที่หนึ่งนะคะ จุดที่หนึ่งตรงเนี้ยนะ จริงๆ ถ้ามันไม่มี in this book อะเราบอกได้เลยขยาย information แต่ทีเนี้ยถ้ามันมี in this book เข้ามา providing มีสองความเป็นไปได้นะคะ จะขยายคำนามที่อยู่ใกล้ก็ได้ หรือไปขยายประธานก็ได้นะคะทุกคน ประธานมันก็คือคำนามหลักอะค่ะนะคะอ่ะเห็นนะคะ เสร็จนะคะ พี่นุ้ยสามารถค่ะ ถ้ากรณีพี่นุ้ยจะขยาย information นะคะ พี่นุ้ยก็สามารถที่จะยกคำว่า providing ไปวางไว้ด้านหน้าได้อ่ะทุกคนดูนะคะ เนี่ย คือถ้าถ้าวางตรงเนี้ยมันจะได้สองความเป็นไปได้ แต่ถ้าพี่นุ้ยต้องการตัดความเป็นไปได้ตรงนี้ทิ้งอะแบบเอาให้แบบว่าไม่กำกวม เห็นไหมคะ ตรงนี้มันมีความกำกวมเนาะ มันมีความสิ่งที่เรียกว่า ถ้าพี่นุ้ยวางตรงเนี้ยมันจะเป็น ambiguity ก็คืออะไร อันนี้แปลว่าความกำกวมนะคะ ตีความได้สองอย่าง เออ คือสอนละเอียดมากนะเนี่ยนะเอออ่ะลบทิ้งนะคะ มีความกำกวมนะ ทีนี้พี่หนุ่ยอยากแบบ ฉันไม่อยากกำกวมละ เออ นะคะ อ่า ฉันไม่อยากกำกวมละ ฉันก็จะยกคำว่า providing อะไปขยายด้าน ไปไปไปอยู่ด้านหน้าเลย ก็คือเอา ing อะไปวางด้านหน้า โอเคนะ พอเอา ing ไปวางด้านหน้าปุ๊บนะคะ มันก็จะไปขยายอะไร มันก็จะไปขยายประธานเลยอะทุกคน อืม มันก็จะได้เป็น providing ลืมละ <laughs> providing specific details อ่าเออลืมละเมื่อกี้ฉันเขียนอะไรไป เนี่ยค่ะ อันเนี้ยพี่หนุ่ยจะวางให้เห็นความเป็นไปได้นะ ก็เป็น providing specific details the information in this book อย่างเงี้ยค่ะ นี่ เห็นไหมคะ อืมอ่ะ เดี๋ยวเขียนให้ดูสวยๆดีกว่า มือใหม่จะได้เห็นว่าแบบ เฮ้ย มันมันมันยกมันวางตรงไหนได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยทุกคน